เคครับ ส่วนเรื่องลูกซ้อมกระสุนซ้อมที่ผมอยากให้ทุกคนเรียกจริงๆ ไม่ใช่หัวตะกั่วนะครับ คลิปนี้ที่ผมทำมาอยากให้ทุกคนเรียก ลูกซ้อมคือลูกพวกนี้ครับเป็นลูกยิงแห้ง จะดีกว่า การที่เอาลูกหัวตะกั่วไปเรียกว่าลูกซ้อม จะปลอดภัยกว่าด้วยเผื่อบางคนจะเข้าใจผิดว่า ลูกหัวตะกั่วเป็นลูกซ้อม แล้วก็จะเกิดเหตุ คล้ายๆกับ เหตุการณ์ที่สนามยิงปืน333นะครับ เนี่ยนะครับแต่ผมใส่ให้ดู ไม่เป็นลูกยิงแห้งครับยิงแห้ง เอาไว้ฝึกไดไฟฝึกเล็งศูนย์เล็งอะไรได้หมดเลย เนี่ยนะครับ พอใส่ไป ยิงไป ก็ไม่มีอะไรพอดึงไปคัดบอก เนี่ยนะครับ เนี่ยครับ ลูกซ้อม ลูกซ้อม สำหรับคลิปนี้ผมก็ ขอมีเพียงเท่านี้สวัสดีครับ